บักม่วง
เพื่อน
เพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ อะไรต่อ
กินมะม่วงกันค่ะ
กินมะม่วงกันค่ะเพื่อนๆ
ๆ เพื่อน
กินกับปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้าผงชูรส
ปลาร้าผงชูรส พริกป่น
กับพริกป่นเผ็ดๆ ปลาร้า โอ้ แซ่บแฮง จ้ะ
ตุย อื้อหือ
กรอบๆ
กรอบมากเพื่อน
กรอบแฮง
กรอบแฮงเพื่อนๆ
ครับ
อื้อหือ เยอะๆ เลย
ปลานี่สุดยอด
เพื่อนๆ เป็นยังไงอาการ เพื่อนๆ
กรอบ
กรอบนอก เผ็ด
หอมปลาร้า
หอมปลาร้า อื้อหือ เสียงกรอบมากเพื่อนๆ อื้อหือ
กรอบบ่
มะม่วงเพียบเลยเพื่อนๆ มะม่วงกรอบเลยเพื่อนๆ
ลูกเล็กทำไมกรอบจังวะ
อื้อหือ เสียงกรอบมากเลย ได้ยินไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆ แซ่บไหมเพื่อนๆ อื้อหือ เพื่อน
ๆ บ่เอาเปลือกออกย้อนหยังวะเต้
เค็ดแข้ว
มันเปรี้ยว
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวแฮง
ดูเพื่อน
มะม่วงอ่อน
อ่อนเพื่อนๆ อื้อหือ เสียงกรอบมากเพื่อน
ๆ หอม
หอม หอมฉุยเลยเพื่อนๆ
หอมมะม่วงอ่อน
ให้คะแนนเต็ม 10 เท่าไหร่
10
10 เลย
11
11 เลย อื้อหือ เสียงกรอบมาก ดังเข้ากล้องเลย อื้อหือ
อร่อย อร่อยเลย แซ่บ
ทั้งเค็ม ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวานอยู่ด้วยกัน
กินแล้ว บ่เค็ม
อื้อหือ ดู ดู
ปลาร้า ปลาร้า
ปลาร้าพี่น้อง อื้อหือ
โอเค
พอยัง พอยัง
อร่อย
อร่อย เพื่อนๆ
เผื่ออยากกินก็ไปหาสอยเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเผื่อได้ออกก็ได้ ไปก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อ
อ่อนๆ เลย บ๊ายบาย พี่ประธาน